ช่วยแล้วพี่ผา ปกติถนนเส้นนี้ไม่เคยมีการตั้งด่าน
ไหนขอฉันดู
นั่นสิ อย่างกับตั้งด่านมารอรับพวกเราอะ
ใช่จ้ะพี่ผา วันก่อนที่ฉันมาดูลาดเลาแถวเนี้ย ฉันได้ยินพวกตำรวจมันพูดกันว่าที่มันมาค้นรถปิดกั้นเส้นทางนี้นะ เพราะมันได้ข้อมูลมาว่าจะมีการขนส่งวัตถุโบราณผิดกฎหมายมาทางนี้นะพี่
เป็นไปไม่ได้ เพราะของเนี่ยเป็นของกำนันชัดกำนันชัดเนี่ยจ้างเรามาส่งเพราะฉะนั้นกำนันชัดเนี่ยก็ต้องเคลียร์เส้นทางให้เราดิ
เคลียร์เส้นทางกับผีมึงดิลุงแหกตาดู
หรือว่าพี่ผาจะถูกหักหลัง นี่ ทำไมมองฉันอย่างนี้ล่ะ ฉันก็แค่สันนิษฐานตามหนังสือนิยายสืบสวนสอบสวนเชอร์ล็อกโฮมที่ฉันเคยอ่านน่ะ
อ่าไอ้โฮมไอ้ห้องนี่เป็นใครครับคุณน้ำผึ้ง
มันคือหนังสือนิยายอังกฤษอ่ะเขาเก่งมากเลยนะสืบสวนเก่งไขได้ทุกคดีแถมอ่านสนุกทุกเล่มด้วย
อ๋อแล้วแล้วกับไอ้อินซีแดงเนี่ยใครเก่งกว่ากันครับ
พอแล้ว ถ้าฉันไม่ขอความเห็น ไม่ต้องพูด
ก็ฉันอยากช่วย
แต่ที่คุณน้ำพึ่งพูดก็เป็นไปได้นะพี่ ถ้าพี่ไม่รอบคอบส่งคนให้มาดูลาดเราอะป่านนี้เราโดนรวบกันหมดแน่
แล้วพี่ผาจะเอายังไงครับ ไม่ใช่ตำรวจจริงเหรอพี่ผา
แค่ดูก็รู้แล้วว่าเป็นตำรวจปลอม
ฉันก็ว่างั้นแหละจ้ะพี่ผา ดูลักษณะการตั้งด่านเนี่ยก็ผิดไปจากระเบียบดูดิ ลักษณะการแต่งตัวของแต่ละคน ฉันว่าต้องเป็นโจรก๊กไหนสักก๊ก ที่มาดักรอเล่นงานเรา
เฮ้ยไอ้ก้อง เองพูดเหมือนกับเองเป็นตำรวจเองไง
ข้าจะเคยเป็นตำรวจได้ไงไว้ลุง ข้าแค่โม้ไปตามที่พี่ผาพูด
โอ้โหทุยไอ้ขี้โม้ที่แท้เองก็โม้ใจวิภาเองนี่ถ้าเองเป็นตำรวจจริงๆนะปลอมตัวเข้ามาเนี่ยก็
เองจะทำไมวะ
<laughs> เอาเลือดหัวไอ้ออกไง
เอาละเอาละ เอาอย่างนี้ เดี๋ยวข้าจะไปจัดการตำรวจพวกนั้นเอง พวกเองทำตามแผนข้าก็พอ
พี่คนเดียวกับไอ้ตำรวจปลอมห้าคนน่ะเหรอพี่
เออ ตามนี้
พี่ผา นี่พี่จะบ้าเหรอพี่คนเดียวกับพวกนั้นทั้งขโยงพี่อยากจะไปหาเรื่องตายเหรอ
ถ้าฉันไม่ถามความเห็นไม่ต้องพูด
แต่ยังไงฉันก็ไม่เห็นด้วยกับแผนบ้าๆแบบนี้ของพี่หรอกนะ ถึงแม้ว่าพี่จะเก่งแต่ว่าพี่ไม่รอดหรอก พาทุกคนกลับบ้านเถอะ จะได้ไม่มีใครต้องเป็นอะไร
ถ้าพานกลับ ก็ไม่รู้นะสิว่าใครคิดจะเล่นงานฉัน
หมายความว่ายังไง ที่พี่เอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงเพราะพี่แค่อยากรู้ ว่าใครอยู่เบื้องหลังเหรอ
ฉลาดขึ้นมาแล้วนี่ แต่ไม่ต้องห่วงหรอกนะถ้าฉันไม่มั่นใจฉันไม่เอาชีวิตมาเสี่ยงหรอก เพราะว่าเมียฉันจะเป็นม่าย
โอ๊ย
เข้าใจไหม
ฉันเจ็บนะพี่
แค่นี้ไม่เจ็บหรอก ที่ฉันมาทำงานนี่เสี่ยงชีวิตมากกว่าเธอเยอะ
ฉันรู้
รู้รู้แล้วตามมาทำไม รู้ไหมว่าทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนน่ะ
ก็ฉันอยากจะช่วยพี่
ช่วยฉัน อย่างเธอจะช่วยอะไรได้
ฉันช่วยพี่ได้ ช่วยได้แน่นอนด้วย คนแบบพี่ไม่ควรจะมาอยู่ในที่แบบนี้ ฉันขอเถอะนะพี่ พี่พาทุกคนกลับเถอะ
เธออยากให้ฉันพาทุกคนกลับงั้นเหรอ
จ้ะ
ได้สิ